สวัสดีครับ ทีมฟุตบอลทีมชาติเดนมาร์กเป็นหนึ่งในทีมที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปในครั้งล่าสุด โดยพวกเขาไปได้ไกลถึงรอบรองชนะเลิศ ซึ่งพวกเขาก็ยังสานต่อผลงานอันยอดเยี่ยมด้วยการผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้เป็นที่เรียบร้อย โดยมีสถิติการเล่นในรอบคัดเลือกอย่างสวยหรู ซึ่งก็คือการชนะ เก้า นัดและแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียว แต่ก็ใช่ว่าทีมชาติเดนมาร์กเพิ่งจะมาทำผลงานดีในยุคปัจจุบัน เพราะในช่วงต้นยุค เก้าสิบ พวกเขาเคยผงาดคว้าแชมป์ยูโรปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง มาแล้ว ซึ่งการที่พวกเขาคว้าแชมป์ได้แบบพลิกความคาดหมาย ทำให้นักเตะในทีมชุดนั้นหลายคนกลายเป็นคนที่มีชื่อเสียง ตัวอย่างที่เห็นเด่นชัดก็คือผู้รักษาประตูที่มีนามว่าปีเตอร์ชไมเคิล ซึ่งกลายเป็นตำนานผู้รักษาประตูของทีมชาติเดนมาร์ก ส่วนในยุคปัจจุบันลูกชายของปีเตอร์ชไมเคิลนามว่าแคสเปอร์ชไมเคิลก็เดินตามรอยของพ่อและเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมชาติเดนมาร์กในทีมชุดปัจจุบัน แต่หากย้อนไปในยุค สองพัน เดนมาร์กก็ยังพอมีดาวเตะที่มีชื่อคุ้นหูแฟนบอลอยู่บ้าง ตัวอย่างก็เช่นยอนดาวโทมัสสัน เดนิสโรเมดาว เจสเปอร์กรุนชา รวมไปถึงกองหน้าที่มีชื่อว่าปีเตอร์โลเวนครานส์ ปีเตอร์โลเวนครานส์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่เมืองฮอร์ซอนประเทศเดนมาร์ก โดยเขาเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กับทีมอะคาเดมิสโบคลุป และลงเล่นเกมแรกอย่างเป็นทางการในเดือนกรกฎาคมของปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเมื่อได้รับโอกาสลงสนาม เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเกินวัยจนได้รับการยกย่องว่าเป็นดาวดวงใหม่แห่งวงการฟุตบอลเดนมาร์ก โดยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เขามีโอกาสได้สัมผัสถ้วยแชมป์รายการแรกในฐานะนักเตะอาชีพ ซึ่งก็คือแชมป์บอลถ้วยของประเทศเดนมาร์ก และด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมและฝีเท้าอันโดดเด่นเกินวัยของโลเวนครานส์ทำให้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพัน สโมสรกลาสโกว์เรนเจอร์ยักษ์ใหญ่ของลีกสกอตแลนด์ตัดสินใจควักเงินจำนวน หนึ่งจุดสาม ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของโลเวนครานส์ โดยที่โลเวนครานส์ใช้เวลาไม่นานนักในการปรับตัวให้เข้ากับสไตล์ของทีมใหม่ เมื่อสามารถยิงประตูแรกให้กับเรนเจอร์ได้ หลังจากนั้นเขาก็ทำประตูได้อย่างต่อเนื่อง และถึงแม้ว่าอเล็กซ์แม็กลิสกุนซือของเรนเจอร์ในยุคนั้น มักจะชอบจับโลเวนครานส์ไปยืนตรงริมเส้นฝั่งซ้าย แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำคัญ เพราะโลเวนครานส์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม โดยจุดเด่นของเขาคือการกระชากลากเลื้อยพาบอลไปกับตัวได้ดี รวมทั้งยังมีสปีดต้นที่ดี รวมถึงลูกยิงเท้าซ้ายที่คมกริบ ซึ่งด้วยจุดเด่นเหล่านี้ทำให้เขาเล่นได้ดีไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าหรือตัวรุกริมเส้นฝั่งซ้าย โลเวนครานทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับกลาสโกว์เรนเจอร์ทำให้เขากลายเป็นขวัญใจของแฟนบอลในเวลาอันรวดเร็ว และเขายังทำให้แฟนบอลของทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ประทับใจในตัวเขามากขึ้นอีกหลายเท่าตัว เมื่อโลเวนครานมักจะสร้างผลงานได้ดีในเกมดาร์บี้แมตช์ที่พบเจอกับทีมคู่ปรับตลอดกาลอย่างกลาสโกว์เซลติก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมนัดชิงบอลถ้วยของสกอตแลนด์เมื่อปี สองพันสอง ที่ทั้งเรนเจอร์กับเซลติกต้องโคจรมาพบเจอกันเอง ซึ่งในเกมนั้นโลเวนครานโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นและทำไป สอง ประตู ซึ่งเมื่อเกมจบลงกลาสโกว์เรนเจอร์เอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อ สอง และคว้าแชมป์สกอตติชคัพไปครอง โดยในปี สองพันสอง นั่นเอง ถือว่าเป็นหนึ่งในปีทองของโลเวนครานเพราะเจ้าตัวประสบความสำเร็จด้วยการคว้าดับเบิลแชมป์บอลถ้วยของสกอตแลนด์ ส่วนผลงานในเวทียุโรปปีเตอร์โลเวนครานก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน ซึ่งในฤดูกาล สองพันห้า ห้าถึงสองพันหก เขามีส่วนช่วยพากลาสโกว์เรนเจอร์ทะลุเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย โดยสามารถทำประตูได้ในเกมที่เจอกับปอร์โตของโปรตุเกสและอินเตอร์มิลานของอิตาลี โดยแม้ในฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก กลาสโกว์เรนเจอร์จะไม่มีแชมป์อะไรติดมือเลย แต่ในส่วนตัวของโลเวนคานที่เล่นในสโมสรมา หก ปีเต็ม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากมาย นั่นจึงทำให้พอจบซีซั่น โลเวนคานจึงมีความคิดที่ย้ายออกจากทีมเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆในอาชีพนักฟุตบอล หลังจากหมดสัญญากับกลาสโกว์เรนเจอร์ ปีเตอร์โลเวนคานก็ย้ายไปร่วมทีมชาลเก้ศูนย์สี่ทีมดังของเยอรมันในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันหก โดยในฤดูกาลแรกของเขากับสโมสรใหม่ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี โดยมีทั้งการทำประตูและทำแอสซิสต์ แต่ในช่วงที่เขากำลังลุ้นพาทีมคว้าแชมป์บุนเดสลีกา เขาก็ต้องมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บ ทำให้ในท้ายที่สุดชาลเก้ศูนย์สี่ก็พลาดแชมป์บุนเดสลีกาไปอย่างน่าเสียดาย ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันแปด โลเวนคานฟิตสมบูรณ์กลับมาอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่ได้รับโอกาสลงสนามเนื่องจากชาลเก้ศูนย์สี่มีการเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งโค้ช ในที่สุดเขาก็ถูกสโมสรปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมของปี สองพันเก้า โลเวนคานเซ็นสัญญากับทีมนิวคาสเซิลของพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมของปี สองพันเก้า โดยในวันที่ สี่ มีนาคมปี สองพันเก้า เขาทำประตูใส่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งประตูที่โลเวนคานยิงใส่แมนยูได้ ก็เป็นการหยุดสถิติไม่เสียประตูของเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์เอาไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเอ็ด นาที แต่พอจบฤดูกาล สองพันแปดถึงสองพันเก้า นิวคาสเซิลมีอันต้องกระเด็นตกชั้นจากพรีเมียร์ลีก โลเวนคานเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมในช่วงที่นิวคาสเซิลเล่นอยู่ในลีกแชมเปี้ยนชิพ พร้อมกันนั้นเขายังได้จับคู่กับหัวหอกร่างโย่งอย่างแอนดี้คาโร ซึ่งทั้งคู่เล่นได้ดีและประสานงานกันได้อย่างลงตัว นิวคาสเซิลใช้เวลาแค่ปีเดียวก็สามารถเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ ตอนต้นปี สองพันสิบเอ็ด นิวคาสเซิลขายแอนดี้แคโรไปให้กับลิเวอร์พูล ทำให้ลีออนเบสกลายมาเป็นคู่หูคนใหม่ของโลเวนคาน ในช่วงระยะเวลานี้ โลเวนคานเริ่มที่จะกลับมาทำประตูได้อีกครั้ง โดยทำได้ในเกมที่เจอกับเบอร์มิงแฮมและเวสต์บรอมวิชฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง โลเวนคานได้ลงเล่นแบบจำกัดจำเขี่ย เพราะด้วยอาการบาดเจ็บที่รุมเร้า ในที่สุดนิวคาสเซิลก็ตัดสินใจปล่อยตัวโลเวนคานออกไปหลังจากจบฤดูกาล ช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสอง โลเวนคานเซ็นสัญญา สอง ปีกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ โดยเขาได้สวมเสื้อหมายเลข สิบเอ็ด ซึ่งเป็นหมายเลขเสื้อตัวเก่งของเจ้าตัว โดยเขาทำประตูแรกได้ในเกมที่เอาชนะบาร์เน็ตไป ห้า ประตูต่อหนึ่ง ฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ สโมสรเบอร์มิงแฮมออกมายืนยันว่าจะปล่อยตัวโลเวนคานหลังจากจบฤดูกาลหลังจบฤดูกาล โลเวนคานก็ไม่ได้ไปเซ็นสัญญากับสโมสรไหน และได้ประกาศแขวนสตั๊ดในวัย สามสิบสี่ ปี โดยทำสถิติลงเล่นให้กับเบอร์มิงแฮมไปทุกรายการเป็นจำนวนทั้งสิ้น สี่สิบสอง นัด โดยทำได้ แปด ประตูในระยะเวลา สอง ฤดูกาล ขณะที่เส้นทางในทีมชาติเดนมาร์กของปีเตอร์โลเวนคานเริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งเขาติดทีมชาติเดนมาร์กในรุ่น ยู สิบเก้า ปี ก่อนที่ปี สองพันสอง เขาจะถูกเรียกตัวติดทีมชุดใหญ่และได้ติดทีมชาติเดนมาร์กไปลุยฟุตบอลโลก สองพันสอง รวมไปถึงเป็นหนึ่งในขุนพลทำศึกฟุตบอลยูโรปี สองพันสี่ ขณะที่ประตูแรกของโลเวนคานกับทีมชาติเดนมาร์กเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนของปี สองพันหก ซึ่งเป็นเกมนัดกระชับมิตรที่เจอกับสาธารณรัฐเช็ก โดยในปี สองพันเก้า เกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับทีมชาติโปรตุเกสจัดว่าเป็นเกมทีมชาตินัด ยี่สิบเอ็ด ของปีเตอร์โลเวนคานหลังจากที่หลุดโผไม่ติดทีมชาติเดนมาร์กชุดลุยฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ อนาคตของโลเวนคานกับทีมชาติก็ดูจะเป็นเส้นขนานไปทุกที ซึ่งเขาออกมายอมรับภายหลังว่าหลังจากสูญเสียคุณพ่อทำให้สภาพจิตใจของเขาไม่พร้อมที่จะกลับคืนสู่สารบบทีมชาติ นั่นจึงทำให้เส้นทางในทีมชาติเดนมาร์กของโลเวนคานยุติลงในปี สองพันสิบ ด้านชีวิตหลังแขวนสตั๊ดโลเวนคานได้กลับไปยังถิ่นเก่าของตนเองคือสโมสรกลาสโกว์เรนเจอร์โดยกลับไปรับงานในตำแหน่งโค้ชทีมเยาวชน จนกระทั่งในปี สองพันยี่สิบ เขาลาออกจากตำแหน่งโค้ชทีมเยาวชนของกลาสโกว์เรนเจอร์โดยมีเป้าหมายที่จะไปรับงานคุมทีมในประเทศญี่ปุ่น แต่ด้วยสถานการณ์ของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้แผนของเขามีอันต้องหยุดชะงักลง จนในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โลเวนคานก็ได้รับงานคุมทีมในลีกบ้านเกิด ซึ่งก็คือทีมฟาร์เมดอาร์มา ขณะที่ชีวิตส่วนตัวของปีเตอร์โลเวนคานเขามีพี่ชายที่เป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่หนึ่งคน ซึ่งมีชื่อว่าทอมมี่โลเวนคาน ซึ่งเคยมาค้าแข้งในลีกสกอตแลนด์กับทีมเซนต์จอห์นสโตน ส่วนในช่วงต้นปี สองพันสิบ พ่อของเขาเสียชีวิตลงด้วยโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเขาได้อุทิศประตูที่เขาทำได้ในเกมกับเวสต์บรอมวิชให้แก่ดวงวิญญาณของพ่อ นอกจากนั้นแล้วเขายังเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว และสามารถพูดสำเนียงกลาสวีเจียนได้จากการที่เคยเล่นให้กับกลาสโกว์เรนเจอร์ และนี่ก็คือเรื่องราวของปีเตอร์โลเวนคานอดีตดาวเตะของทีมชาติเดนมาร์ก โดยเขามีผลงานโดดเด่นมากที่สุดก็คือตอนเล่นให้กับทีมกลาสโกว์เรนเจอร์ และจากผลงานอันยอดเยี่ยมทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นขวัญใจของแฟนบอลกลาสโกว์เรนเจอร์ ซึ่งเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับทีม ทั้งการคว้าแชมป์บอลลีกและแชมป์บอลถ้วย เอาละครับสำหรับเรื่องราวของปีเตอร์โลเวนคานก็คงมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ